มันจะได้ไม่ตกไง
คนนี้เห็นอยากได้ไหมเหรอ
นะ
เห็นอยากได้ ต่อเลยครับ ต่อเลย ต่อเลยครับพี่
ถ่ายตรงนั้น
ไปที่จอดรถไหมผม
ส่งเข้าไปในกลุ่มเลย
แจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเพราะ เดี๋ยวจะทำ ถนนสุขุมวิทตามแยกต่างๆก่อน แล้วก็
เดี๋ยวตอนก่อนทำอ่ะนายกก็ต้องคุยตำรวจแล้วเดี๋ยวออกข่าวอีกทีนึงว่าเริ่มประกาศเป็นทางการ
ลงพื้นที่เลย
เพราะไอ้ฟันจะเข้ายังไงคอนกรีตจะมา
อย่างนี้อย่างนี้ กระแดงสองอ่ะ
เหมือนกันนั่นแหละ
ตรงเทศบาลเนี่ยแหละตรงหน้าตลาดหน้าอะไรเงี้ยเราจะเปลี่ยนให้มันแบบไม่ลื่นอ่ะเราเปลี่ยนเอาเป็นเหล็กออก
เพื่อรับน้ำ เวลาล้น
อืม
แต่ถ้าสมมุติไปรับน้ำนะ
ไปจีนะมึง สวยเลยตัวนี้ดังเลย
สุขภาพเรานั้น ได้งบประมาณมาแล้ว63 ล้าน แล้วก็ประธานสภาก็สมทบไปแล้ว และมีการจัดซื้อจัดจ้างจนได้บริษัทผู้รับเหมา ที่จะเข้ามาทำงานแล้ว ระยะเวลากำหนดไว้นะครับ จนถึงปีหน้า 64 แต่ณตอนนี้นั้นก็จะแจ้งให้พี่น้องประชาชนที่ออกกำลังกายในสวนสุขภาพทราบว่า เราจะเริ่มปิดสวนตั้งแต่ 15 มิถุนายน 2563 คือเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการติดประกาศอีกครั้งหนึ่ง จึงแจ้งให้พี่น้องประชาชนที่ออกกำลังกายคนในเขตก็ดีนอกเขตหรือทั่วไปก็ดี จะต้องให้รับทราบ นะครับ สิ่งที่เมื่อปิดแล้ว ผู้ออกกำลังกายจะไปใช้บริเวณไหนบ้าง เราก็กำหนดไว้ว่า 1. อาจจะเป็นสะพานเกาะลอยจนถึงที่เกาะลอยเลย 2. อาจจะสวนหน้าตม.นะครับ 3. อาจจะสวนหน้าศรีชานครตรงออกวูด เราก็จะมีที่ไปอยู่อีก3ที่ด้วยกัน ก็ขอแจ้งให้พี่น้องประชาชนที่ออกกำลังกายได้รับทราบ นะครับ
สิ่งที่ปรับปรุงมีอะไร
ปรุงก็คือมี ทำเวทีใหม่ ทำห้องน้ำใหม่ ต้นไม้ใหม่หมดที่ชำรุดเสียหายเครื่องเล่นที่ชำรุดเสียหาย เราจะใส่เข้าไปในนี้หมดเลยนะครับพร้อมกับ ปรับปรุงบริเวณสนามหญ้า ไฟแสงสว่าง ถนนลู่วิ่งทั้งหมด ในโครงการนี้ นะครับ